สาธุ สาธุ สาธุ
เนี่ยครับที่เจ้าย่า ที่แม่ครูฝันถึงนะครับ ที่ใส่ชุดสีแดงนะครับ ที่ตามหามา2 งวด3 งวดนะครับ ตามหาที่ไหนก็ไม่เจอนะครับนี่นะครับ
แม่นอยู่ใดบุพ่อ
นี่ครับเจ้าย่า ไปดูกันชัดๆนะครับ นี่นะครับ โปรดขออภัยเด้อย่าเอ้ยมื้อนี้ให้ลูกให้โชคให้พานเด้อข้าหน่อย เพื่อสิได้มาสร้างหอระฆังให้กับหลวงตานะครับนี่ครับ นี่คือบ้านเจ้าย่านะครับ สวยมากนะครับ นะครับ ข้างหลังก็จะเป็นหอระฆังนะครับ ที่ว่า หลวงตาท่านอยากได้นะครับ เพราะว่า นานแล้วนะครับ ยังสร้างไม่เสร็จนะ เดี๋ยวจะพาไปดูหอระฆังด้วยกันครับ นี่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นภูมิเจ้าที่นะครับ ซึ่ง วัดนี้จะมีภูมิเจ้าที่อยู่ที่3ที่นะครับ ที่แม่ครูได้ ขอขมาหน้าโบสถ์แล้วก็หน้าศาลเจ้าย่าแล้วก็ สุดท้ายก็จะเป็นภูมิเจ้าที่นะครับ นี่นะครับ วัดนี้จะมีสถานที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ น่าเคารพนับถือมากมายนะครับ
ให้ภูมิอันนี้กลับขึ้นมาเป็นภูมิเงินภูมิทอง ให้เกิดขึ้นมาเป็นพิกุลเงินพิกุลทอง ให้ลูกนี่เว้าคำใดออกไปก็ให้เป็นเงินเป็นทอง ให้ได้รับความสำเร็จทุกประการ เหลือหลาย เป็นอันว่าสร้างหอระฆังใหญ่ คันแม่นข้าพเจ้ามาในมื้อนี้ลูกหลานก็ได้บอกเจ้าที่เจ้าทางและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกหม่องทุกแจที่มีอยู่ในวัดอันนี้ ก็ได้นำธูปเทียนขันหานี่จุดธูปนี่มาบอกกล่าวย่าลูกสิล้างย่าด้วยน้ำอบน้ำหอมที่อยู่เบื้องหน้าของลูกนี่ให้ย่าได้ลุกขึ้นมาเด้อขะน้อย คันแม่นย่าอยู่ในขอนไม้ก็ดี หลบซ่อนโตอยู่ในขอนอันนี้ก็ดีก็ให้ได้ลุกขึ้นมาเสีย ถึงเวลาอันควรแล้วย่าสิได้มาเฮ็ดมาสร้างไปนำกันกับลูก มาเด้อย่าเด้อ คันเจ้าได้ยินแล้วให้เจ้าลุกขึ้นมา อย่าสินอนหลับไหลลงไปกาลเวลานั้นมานำพ้อเพิ่นสินำต่าวเอาคืนเด้ย่า คันแม่นช้าดนไปเฮ็ดบ่ทันก็สิเสียดาย ผู้สิเฮ็ดนำสิตายก่อนให้ย่าเจ้านั้นลุกมาซั้นแหล้ว โตของลูกนี่นำธูปเทียนพร้อมขันห้า น้ำอบน้ำหอมก็มีมา มาปลุกย่านั่นให้ตื่น ให้มาเฮ็ดบุญเฮ็ดทาน ให้มากินนำกัน มาสร้างหอระฆังอันนี้ให้เป็นอันยิ่งใหญ่ไพศาล คันแม่นเคียดแม่นขมให้ไผก็ให้ละไว้ดอกเสียก่อน คันมีไผมาเฮ็ดให้เจ้าเข้าหอคำจงสดับก็ให้ย่านั่นจงปลงไว้ อย่าได้คิดร้ายต่อเขาให้ลุกพร้อมนั่นขึ้นมาซั้นแหล้ว มาเบิ่งลูกเบิ่งหลาน มาเบิ่งแม่ครูสิเฮ็ดพร้อมนำต้องจองกัน คันแม่นบุญเฮามีสิได้เฮ็ดได้สร้างหอระฆังให้กึกก้องเด้ย่า ให้เจ้าลุกขึ้นมาเด้อ ลุกมาเด้อข้าน้อย มาซอยแม่ครูนั่นสร้างน้ำทำบุญ มาเสด็จทับร่าง มาจงร่างประทับสี แม่ครูเอาชุดไทยงามๆสีดีนี่มาไว้ให้ย่าเจ้า ให้โตเจ้าได้สวมใส่ มาอาบน้ำอาบใน โตแม่ครูนี่มาปลุกแล้ว ให้เจ้านั่นลุกขึ้นมาดอกซั้นแหล้ว สาธุ มาล้างย่าอาบน้ำให้ย่าให้ย่าเจ้าลุกขึ้นมา
นี่นะครับก็เป็นพิธีกรรมที่แม่ครู ได้ ชะล้างสิ่งอัปมงคลหรือสิ่งไม่ดี
เชิดชูบารมีไปนำกันเด้อย่าเด้อ
ออกจากเจ้าย่า
คันว่าปลุกลุกแล้วให้ย่าลุกขึ้นมา
นะครับนี่นะครับ เพื่อให้เจ้าย่า
ลุกขึ้นมาแล้วมาฉลองปีใหม่
ลุกขึ้นมา
ลุกไปเยี่ยมมาให้
สร้างหอระฆังต่อไปนะครับนี่นะครับ
ย่าเจ้าลุกขึ้นมาดอกซั้นแหล้ว
ความยาวของเจ้าย่านะครับ108 คืบ หรือ 49 ศอกนะครับ ไม่แน่นะครับ อาจเป็นรัฐบาลไทยวันนี้นะครับ นี่นะครับ
มาแล้วนะ
108 คืบ 49 ศอกนะครับ สำหรับอย่าลืมนะครับพรุ่งนี้ วันที่ 31 นะครับ ไม่ใช่พรุ่งนี้นะครับ วันที่ 31
31ลูกหลานสิมาใหม่เด้อย่าเด้
แม่ครูจะมาขอรัฐบาลไทย
อ มาขอโชคขอลาภนำย่า
ให้กับพวกเรานะครับงวดนี้ 31 เจอกันกับเจ้าย่า
มาขอเบิกเงินเบิกทองมาเฮ็ดหอระฆังเด้อบาดนี้
มณีจันทร์นะครับนี่ครับ
เฉลิมฉลองแล้วว่าดีดีก็ว่าดีแม่นก็ว่าแม่นตั่ว
จินดามณีนะครับ เจ้าย่าจินดามณีนะครับ
ไปเฮา
ความยาวของเจ้าย่า108 ศอก 108 คืบนะครับ ไม่ใช่108 ศอก แล้วก็ 49 ศอกนะครับ นี่นะครับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามกับช่องแม่ครูแอ๊วพารวยนะครับ 31 อย่าลืมนะครับเจอกันนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ